แล้วก็ใบโหระพา ก็ตักปลาดุกวางบนผักได้เลยนะครับ
มาทำปลาเผานะคะใส่น้ำลงไปนะคะ ไปให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะม้วนฟอยล์นะคะ จะม้วนฟอยล์
ม้วนปิดหัวท้ายให้แน่นนะครับ
นี้นะคะก็ถือว่าเสร็จหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ทำต่อไปนะคะ ตัดตรงนี้หน่อยนะคะแปะนะคะเอาไว้รองตัวเขานะคะ นี่นะใส่เยอะๆก็ได้นะคะหอมดี เยอะๆเลย ใส่เยอะๆก็ได้นะคะนี่ใครชอบนะคะ อันนี้ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็จะตักน้ำนะคะ ราดเข้าไปนะคะ ตัวปลานะคะ นี่นะคะนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ขวัญอีกแล้วนะคะกับช่อง Teerek Channel ค่ะวันนี้เพื่อนๆแม่ขวัญจะพามาชวนทำข้าวกันค่ะมื้อเย็นวันนี้วันฝนตกนะคะแม่ขวัญก็ได้วัตถุดิบนี้มาค่ะเป็นปลาดุกนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ปลาดุก อะไรนะปลาดุกย่าง
ปลาดุกเผา
ปลาดุกเผานะคะวันนี้มาทำปลาดุกเผาไปทำกันเลยนะคะ ค่ะนี่เลยนะคะเป็นปลาดุกนะคะปลาดุกของเรานะคะก็นำไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้มาลักษณะแบบนี้นะคะบ้างให้เรียบร้อยนะคะเพื่อให้พริกแกงเข้าถึงนะคะและก็จะมีนี่เลยนะคะผักนะสำหรับเอามารองนะคะ และ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือพริกแกงนะคะพริกแกง และก็กะทินะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่นะคะใส่พริกแกงลงไปหมดเลยนะคะ พริกแกงของเราก็จะใส่ใบ ผิวมะกรูดเยอะๆหน่อยนะคะพริกแกงเผ็ดก็ได้นะคะแต่อันนี้เราตำเองนะคะ นี่เลยนะคะแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เราก็จะเอาไปกวนกับเนื้อปลานะคะตัวปลาหมดเลยนะคะนี่ให้เข้ากันนะคะ ก็จะหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ในนี้แม่ขวัญก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะผงปรุงรสนะคะให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่กะทิลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความมันนะคะนัวนะคะในน้ำ นี่นะคะน้ำหมักนะคะ ปลาของเราก็สดมากเลยนะคะ
ปลาสดจากบ่อเลยนะเนี่ย
วันนี้เราได้ปลาสดจากบ่อที่ชัยสถานนะคะ นี่นะคะ
ปลาดุกบ่อนะฮะแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
แคชฟิชค่ะ
Catfish นะครับ
Wow. Okay. Yeah.
นี่เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาพักในส่วนนี้ไว้นะคะ
แม่ขวัญก็จะทำการคลุกเคล้านะครับให้พริกแกงเข้าเนื้อนะครับเข้าหนัง
ก็ใครว่างก็เอาแช่ไว้สักพักหนึ่งก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าพักไว้เนาะ
ใช่พักให้
พักไว้สัก 10-20 นาทีให้เข้าเนื้อนะคะ ถ้ามันรู้สึกยังเหนียวเกินไปก็เติมกะทิเข้าไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ทีนี้เราจะทำเป็นตัวนะคะแล้วก็เผาเป็นตัวเลยนะคะเพราะว่า อย่างนี้เลยนะคะ เผาเป็นตัวเลย นะคะถ้าบางคนสะดวกเป็นชิ้นก็ได้นะคะทำเป็นชิ้นอย่างนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เราจะ เอาห่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราย่าง พริกแกงหอมมากค่ะ พักไว้เลยนะคะ
ครับ อื่นแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นฟอยล์ ไว้สำหรับห่อนะครับ มีผักกาดขาว แล้วก็ใบโหระพา ก็ตักปลาดุกวางบนผักได้เลยนะครับ
ทำปลาเผานะคะใส่น้ำลงไป ไปให้มันคลุกคลิกคลุกคลิก อย่างนี้นะคะ จะม้วนฟอยล์นะคะ จะม้วนฟอยล์
ม้วนปิดหัวท้ายให้แน่นนะครับ
นี้นะคะก็ถือว่าเสร็จหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ทำต่อไปนะคะ ตัดตรงนี้หน่อยนะ เอาไว้ตองตัวเขานะคะ ใส่เยอะๆก็ได้นะคะหอมดี เยอะๆเลย ใส่เยอะๆก็ได้นะคะนี่ใครชอบนะคะ อันนี้ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ตัวค่อนข้างใหญ่นะ เราก็จะตักน้ำ ราดเข้าไป ตัวปลานะคะ นี่นะคะนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับมาอย่างนี้นะคะนี่ก็เสร็จอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ผักนี้เราก็ใส่ตามชอบใจเลยนะคะ ถ้าใครชอบใบยอก็เอาใบยอมาใส่นะคะ สไตล์คล้ายๆห่อหมกนะคะเพื่อนๆค่ะ จุ๊บ นะคะนี่โอ้ยมีไข่ด้วยนะคะนี่ตัวนี้ไข่มีไข่ปลาดุกด้วยนะ ไปเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะพับ ตอนห่อต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ ค่อยๆห่อนะคะพับพับพับ พับพับพับลงมานะคะ ใจเย็นๆนะคะค่อยๆพับพับพับลงมา ลงมา นี้เราก็บิดตรงนี้นะคะไม่ให้น้ำเขาไหลออก แล้วก็พับขึ้นมา นี่ก็เสร็จตัวหนึ่งแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ลอง ใครสะดวก เขาเรียกว่าสะดวกที่จะ หั่นก็ได้นะคะนี่ แล้วเอาตามสะดวกเลยนะคะ ปลาวันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ ไม่หน่อยเลยแหละ <laughs> ใหญ่มาก เหมือนกันเลยนะคะ ใส่เยอะๆนะคะจะได้หอมๆ ใส่ได้ แม่ขวัญจะชอบกินโหระพานะคะใส่เยอะๆนะ ชอบห่อนะคะ เวลาห่อก็เบาๆมือนะคะ เบาๆมือ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ เบาๆมือ ครับ เบาๆ นี่สมมติว่าถ้าอันนี้ ขาดหน่อยนึงนะคะแล้วก็ ใส่
ตัวสุดท้ายนะครับวันนี้เราทำทั้งหมด5ตัว
5ตัวนะคะ
แม่ขวัญบอกนะครับใครมีใบยอก็ใส่ใบยอนะ
ใครชอบใบยอก็ใส่ใบยอได้
สมุนไพร ชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไปนะ
เข้าไปได้เลย ตามชอบใจ
นี่เราก็ขึ้นอยู่กับผักที่เรามีนะครับมีตอนนี้เรามีผักกาดขาวกับ ใบโหระพา
พริกแกงเขาจะใส่หมดเลย
พริกแกงเหลือก็ ตักใส่ได้เลยนะครับ
ใส่เยอะๆเลย
ราดบนตัวปลาไปเลย จะได้
นัวนะคะ หอมมากๆเลยนะคะพริกแกง ตัวนี้มันใหญ่ นะคะเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ปลา ทีนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือการไปเผาไปย่างบนเตา
เฮ้ยหนูลืมใส่นี่
นำมาย่างบนเตาถ่าน
นี่ก็สุกแล้วนะคะ ย่างไปประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ เพื่อนๆก็รับประทานได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ขวัญทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ การเผาปลาดุกนะคะ ใครจะเอาไปทำที่บ้านนะคะ
เมอร์
งบน้อยๆนะคะ ทานอร่อยนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ เมนูนี้จัดว่าเด็ดค่ะ
ขำหัว